สวัสดีครับอาชีสวัสดีแล้วน้องนีนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า วันดีดีคาเฟ่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบสวนอาหารแล้วก็มีให้เด็กๆได้ ชมได้เที่ยวกันนะครับเราเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเอาเข้าไปเลยสแกนก่อนแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 7 เมษายน 2564 นะครับ สแกนก่อนเข้าสถานที่ทุกที่นะครับ โอเคล้างมือก่อนแล้วยังน้องนีน นี่นะฮะบรรยากาศ ช่วงบ่ายสองนะครับบ่ายสองบ่ายสาม อากาศดีนะฮะ นะมีเป็ดด้วย แล้วก็มีปลาครับมีปลาคาร์ฟด้วย เป็ดน่ารักมากเลยใช่ไหม ตรงนี้เป็นสวนอาหารนะครับเป็นสวนอาหารแบบกลางแจ้ง open air นะครับ ถ้าตามไปดูแล้วเจ๋เขาจะพาไปไหนนู่นเจ๋ไปนู่นแล้วโอ้เจ๋เขาไวมากเลยนะครับ โอ้มีกองทรายด้วย ตรงนี้ค่าเข้าฟรีนะครับก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับก็เล่นได้เลยนะ แล้วเราก็จะสั่งอาหารหรือว่าจะใช้บริการอื่นก็อาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่น่าสนใจเลยนะฮะ อะไรลูก
หญ้าปลอม
อ๋อหญ้าปลอมโหนึกว่าหญ้าจริง โซนนี้เป็นหญ้าปลอมหมดเลยเนาะ <laughs> มาถึงก็เล่นเลย
อยากเล่นสไลเดอร์
เดี๋ยวค่อยเล่นไหม
นี่หญ้าปลอมแม่นี่หญ้าปลอม
นี่ครับน้องอาชี นะครับ น้องอาชีหลับในรถมาด้วยนะครับ ก็ ให้หลับเพราะว่าจะได้ตื่นมาเล่นให้เต็มที่เลย ชีเล่นทรายคนเดียวแล้วครับเจ๋ไปนู่นแล้วตรงนี้เขามีอะไรเนี่ย เขามีเป็น สะพานแขวนนะครับ มีสะพานแขวนมีสะพานไม้ โอ้ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยนะ สูงด้วย น้องนีนขึ้นไปบนนู้นแล้วน้องนีนเดินสะพานไม้แล้วเดินเร็ว จับสองข้างเลย ได้ค่ะจับสองข้างเลยลูก ไม่ได้เหรอลูกได้สิเร็ว มาสไลเดอร์มาแล้ว อ้าว ไม่ลง
เมื่อกี้หนูสไลเด ลงมาเจ็บตูด
สไลด์แล้วเหรอ เจ็บตูด
เมื่อกี้แม่บอกหนูว่าลืมปวดฉี่อ่ะหนูก็ปวดฉี่แล้วอ่ะ
ลืมปวดฉี่เหรอครับ
พี่นกอะไรอ่ะ
เป็ดเป็ด
เป็ดเหรอ
เป็ด
แต่ตัวเมีย
มันเพิ่งขึ้นน้ำมาเนี่ยเพิ่งขึ้นจากน้ำมาลูก
ตัวสุดท้ายเหรอ
ตัวสุดท้ายอ่ะยังไงให้น้องนีนไปห้องน้ำเนาะแล้วก็ไป ดูว่าเขามีอะไรบริการบ้างแต่ส่วนของน้องอาชิโอ้โหไม่สนใจใครเลย อาชิเล่นตรงนี้ไม่สนใจใครเลยครับ นี่ฮะตรงนี้ที่เล่นทรายต้องเป็นแบบนี้นะเล่นสะใจกว่าเยอะเลย นะจะได้ไม่ต้องห่วง บ้านรกนะครับ <laughs> ตอนนี้เราเอาอาหารปลามาหว่านแล้วนะครับ น้องอาชิเริ่มแล้ว เริ่มหว่านแล้วแต่ว่า <laughs> ดูจะหว่านลงพื้นเยอะกว่านะ โอ้โห ปลาไม่ค่อยขึ้นมากินเลย
กินแล้วกินแล้ว
นี่มาแล้ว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 นี่มาฝั่งนี้แล้ว นี่น้องอาชีใช้มือเลย
เก็บไว้ให้ชี้เลย
อาชีให้มือเลยจ๋าลูก อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เม็ดอะไร
ดีนอย่าไปกินไปเข้าปากไม่ได้นะ
ป้านั่นใช่เต่าเปล่าน่ะ
ไหน ไม่เห็นมีเลย
นี่มีแมงปอสีส้มเนี่ย คือเขาให้หมดเลย
ครับบรรยากาศช่วงบ่ายสามนะครับก็ไม่ร้อน เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีฝนตก ปกติแล้วช่วงเวลานี้อากาศจะร้อนมากเลย นี่สไลเดอร์ไม่ชี้น้องอาชีครับสไลเดอร์ไหม ดูซิจะมาเล่นอะไรนี่ขึ้นบันไดแล้ว อาชีจะ2 ขวบแล้วนะขวบกับ11 เดือน ปลายเดือนนี้ก็จะครบ2 ขวบแล้ว น้องนีนจะเดิน บนสะพานแขวนแล้วนะจะเดินได้หรือเปล่า ตรงนี้จะลักษณะแบบผจญภัยนิดหน่อยนะครับ adventure นิดหน่อยนี่ไงน่าเล่นมาก นีนสไลเดอร์ดีกว่า จี้มา จี้สไลเดอร์มา ค่อนข้างสูงนะเนี่ยเมื่อกี้ข้ามสะพานแขวนไปแล้วนะครับลองนี้จะเดินกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอาม่าพาข้ามนะฮะ อ้าวน้องนินไปตรงนู้นละ น้องนินจับเชือกด้วยลูกจับเชือกขึ้นไป เฮ้ได้ทางขึ้นใหม่แล้วนะน้องนิน
เดินเดิน
ปล่อยมือลูกปล่อยมืออ่ะเดิน
จับเชือก
ชี้เดินลูก
เดินไป เดินเองได้ไหม กิดอะเรียน เรียนไปพาน้องกิดขึ้นบันไดมาด้วยป่ะ
ให้น้องกิดขึ้นมาไม่ได้ ไม่ยอมขึ้นมาแล้ว ไม่ยอมขึ้นมา เลยมาสองคนละนี่น้องนินเก่งละ เมื่อกี้กลัวนะกลัวสะพานนี่ลงสไลเดอร์เลยไหมลงสไลเดอร์เลยไหมนี่เมื่อกี้น้องอาชีทำได้นะ น้องอาชียังทำได้เลย
ลงทีนึงนะมันถลายไปนู่นนะ
น้องทำได้เลยลูกเอามือเกาะไว้สิ สนุกดีออก ดู <laughs> แผลที่มือไม่เอาละ
ไม่มี
ไม่มีเหรออ๋อโอเคเขาเก่งเขาไม่มีหรอ
เย้มันติดอยู่ตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> จับลูกจับจับลูกจับโอ้ย จับไว้ลูกจับไว้ เองง่ายเองไงละเองง่ายก็คือฉันจะทำเองทุกอย่างฉันจะทำเอง เด็กๆลงไปข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเนี่ยบรรยากาศยามบ่ายสามนะครับ ท้องฟ้าก็โอเคกำลังโอเคนะฮะไม่ร้อนมากนะครับ ครับน้องอาชี <laughs> เดินข้ามสะพานแล้วมันมีร่องนะร่องระหว่างแผ่นไม้นะครับ นี่ครับกลัวครับกลัวตกครับค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ชี้กลัวอะไรลูกรีบเดินมาเร็ว ทำไมมันเห็นข้างล่างใช่ไหมลูก มองเห็นข้างล่างใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอกมาเร็ว อ้าว <laughs> ทำไมลูกทำไม กลัวเหรอ ฮะ
กลัว
กลัวอะไรอ่ะสไลเดอร์ไม่กลัว ฮะ เนี่ยมีอะไรที่เนี่ยมีอะไรที่ไหนเนี่ยมีอะไรที่ไหนเนี่ยฮะเราเดินได้ไหมเดินเร็วๆก็ได้ฮะ ร่องมันนิดเดียวเอง <laughs> เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเดี๋ยวเราจะไปพัก ทานน้ำนะครับตากแอร์เย็นๆก่อนนะอากาศค่อนข้างเริ่มจะร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในโซนห้องอาหารนะครับเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนมาก แล้วก็เราก็สั่งส้มตำมากินนะแล้วก็มีน้ำดื่มเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับมีน้ำโกโก้ด้วยขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้อากาศเย็นมากนะครับแอร์เย็นมากเลย น้องนินชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
อากา นี่ครับอาชิ อย่างซนครับอย่างซนคนเนี้ย นี่ดูส้มตำนี่ส้มเป็นส้มตำไทยเนาะ
ส้มตำไทย
โอ้มีแตงน่ากิน <laughs> บรรยากาศภายในเนาะ
สวยนะสวย
ข้างนอกนี่ไม่มีคนเดินเลยนะ <laughs> คนมาอยู่ข้างในกันหมดเลยนะครับ
เขามากันตอนเย็น
ตอนเย็นอาจจะมีคนทยอยเข้ามานะครับ
แต่แม่กินก่อน
เดี๋ยวมา ทานอาหารกันก่อนนะเนี่ยฮะเขากลัว <laughs> กลัวตกล่องครับ เมื่อน้องนีนตอนวัย2 ขวบก็ประมาณนี้นะก็กลัวตกล่องเหมือนกันนะครับ ดูดิ <laughs> นี่ตอนนี้เรามาถึง คอกหมูแล้วนะครับแล้วเป็นคอกหมูป่านะครับ แล้วเขาเอาอะไรให้อาหารมันนะ นี่หมูป่า นะฮะน้องๆเคยเห็นหมูป่ากันหรือเปล่า นะครับเห็นแต่หมูบ้านใช่ไหมตัวสีชมพู
อยู่โน่น 10 ตัวน่ะ
ขาวๆชมพูนะนี่เป็นหมูป่านะหมูป่าจะเป็นแบบมีขนนะฮะ
10 ตัวพอดีเลย
จ้าลูก
ป้าได้กินขี้หมูเปล่า
ได้กินที่บอก
ใช่ขี้หมู
เนนต้นนี้มันโดนมาแล้วมันหุบเลยเนี่ย
หุบป้าหุบป้า หุบป้าลองแตะใหม่แตะใหม่ ต้นมายาลาปะ
เออมายาลาแต่มันโดนแล้วมันหุบเลยเนน
เนี่ยแตะแล้วมันจะหุบ เนี่ยดูนะดูนะดูนะ
เห็นไหมมันหุบเลยเห็นป่ะ
เนี่ยมันจะเก็บใบ <laughs> ครับเด็กๆสนุกกับใบมายาลาบกันใหญ่เลย
นี่มันก็ทำเอง
นี่มันดูเผินๆมันคล้ายๆยอดผักกระเฉดเนี่ย
เออใช่คล้ายๆใบผักกระเฉด
คล้ายๆเลย
แม่มันจะบุกคนละใบไง
บุบคนละใบ ตอนนี้เราลองเข้ามาดูห่านใกล้ๆนะครับ เขาบอกว่าห่านมันจะดุนะฮะไม่กล้าเข้าไปใกล้มากเนาะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ เดินเดินเดินหนีเดินหนีแล้วเดินหนีแล้ว ห่านมันดุมันไม่กลัวคนเลยนะ ครับเอาเด็กๆ <laughs> ไม่กล้าเข้ามา ไปดีกว่าป่ะ เดี๋ยวห่านจิก โอเคครับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมติดตามช่อง
พี่บ๊ายบายด้วย
น้องนินยาดา Channel ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับน้องนินบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยี่บายครับสวัสดีด้วยลูกสวัสดีด้วย สวัสดีด้วย โอเคพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ถ้าเราไฟกันได้ไหม
ดึงได้เปล่า เดี๋ยวมือบาด